แล้วก็พร้อมแล้วนะครับที่จะลงทำศึกกันนะครับ
วันนี้ครับชนินแซ่เอียครับเป็นผู้รักษาประตูครับชุติพลทองแท้ครับวันเดอร์ดุยจูเนียร์ครับแอนดิว
ทวีชัยสุภัทรวรรณนะครับก็เป่าเริ่มเกมแล้วนะครับทางราชบุรีมิตรผลนะครับเสียงเชียร์เนี่ยนะครับที่ต้องบุกนะครับ ทำประตูให้ได้เร็วที่สุด เปิดเข้ามาเอาเกือบครับ
อเล็กเวสลีย์มาเปิดเกมนี่เป็นเจ้าบ้านนะครับที่โหมบุกครับ
ครับอ่านะครับหนุนขึ้นมานะครับแล้วอ้าวว่าผู้ตัดสินว่าไงครับเป่าให้จุดโทษเลยป่าโอ้โห ได้เร็วเหลือเกินครับราชบุรีคุณทวีชัยให้ไปจุดโทษนะครับโอ้นี่เกมที่ผ่านพ้นไปเพียงแค่สองนาทีเศษนั่นเองครับ
โอ้โหนี่แบบนี่แหละครับบอกว่ามีการผลักนะครับในกรอบเขตโทษเลยครับดูครับจังหวะที่ได้ยังไงของชัยนาทครับเปิดมาเหมือนใหญ่นินวงไปกดหรือเปล่าครับแต่นะครับดูจังหวะเปิดมา มีใหญ่นินวงกระโดดแล้วก็มีนี่แหละครับ <laughs> ล้มลงไปนะครับ นักเตะของ ชัยนาทนี่ล้มไปครับผู้ตัดสินมองว่า ใหญ่นินวงนี่ไปผลักครับ <laughs> แล้วเป็นจุดโทษเลยครับเริ่มเกมมาได้เพียงแค่สองนาทีเท่านั้นเองครับเจ้าบ้าน ได้ลุ้นจุดโทษเลยครับโอ้โห แล้วคนที่จะรับหน้าที่สังหารก็เป็นอเล็กเวสลีย์ครับ นักเตะชาวบราซิลครับฤดูกาลนี้ยิงไปแล้วสิบประตูครับเป็นจอมยิงจุดโทษอยู่แล้วนะครับ
นะครับตอนนี้นี่ต้องเป็นหน้าที่ของ อุกฤษ วงมีมา
ครับ
คนเดียวแล้วนะครับที่จะต้องเรียกว่าทำหน้าที่ช่วยเซฟประตูนะครับถ้าเกิดว่าเซฟได้อาจจะทำให้สถานการณ์นั้นพลิกเหมือนกันนะครับ มาดูนะครับว่าอเล็กซ์จะยิงได้หรือเปล่านะครับอเล็กซ์ ยิงไปคนละทางเลยครับอุกฤษลงไปพุ่งไปทางหนึ่งครับแต่ว่าอเล็กซ์นั้นยิงไปอีกทางหนึ่งครับก็ทำให้ชนะขึ้นนำไปแล้วนะครับก็อเล็กซ์ครับ ซัดประตูจากจุดโทษนะครับให้ชนะขึ้นนำก่อนครับ หนึ่งศูนย์
ครับโอ้โหก็ถือว่าได้ประตูเร็วเลยทีเดียวนะครับชาวบ้านชัยนาทฮอร์นบินนะครับนี่ครับโอ้โหแล้วมีการเอาเสื้อหมายเลขยี่สิบเอ็ดนี่ มาโชว์ด้วยครับก็เป็นคาชุโตะคิชิดะนะครับมิดฟิลด์ของชัยนาทที่บาดเจ็บครับไม่ได้สามารถลงสนามได้ดูครับจังหวะยิงลูกนี้ครับโอ้ไปคนละทางเลยครับอุกฤษวงมีมานี่พุ่งไปซ้ายตัวเองครับขณะที่อเล็กเวสลีย์นี่ยิงไปด้านซ้ายตัวเองครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่สี่ชัยนาทฮอร์นบินครับขึ้นนำราชบุรีมิตรผล เอฟซี ครับจากจุดโทษของอเล็กเวสลีย์
แต่พลิกพลิกไม่ได้ครับต้องคืนหลังแล้วยิงเลยลูกนี้แล้ว ต้องทุบทิ้งครับอุกฤษวงมีมา
โอ้โหนี่บอลด้านซ้ายของชนะทำไปทำมานี่โอ้โหกดดันราชบุรีได้ต่อเนื่องเลยครับก่อนหน้านี้ก็เปิดมาแล้วก็เป็นประตูจังหวะจุดโทษและจังหวะนี้ได้ลองยิงไกลด้านซ้ายนะครับนั่นเป็นยอดรักนาเมืองรักครับที่เติมมาครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โหตรงกรอบด้วยครับอุกฤษวงมีมานี่ต้องออกแรงปัดนะครับ <laughs> ไม่ปัดนี่ตรงตะข่ายแน่ๆนะครับได้ลูกเตะมุมครับชัยนาทโตโยต้าลีกครับพวกเขาเองก็ผ่านเข้าสู่รอบรองเหมือนกันแล้วครับแล้วก็มาเนี่ยครับช้างเอฟเอครับนี่เข้าสู่รอบแปดครับ
อ้าวลูกนี้ไม่ล้ำนะครับหลุดขึ้นมาครับคีโอคีโอหลุดขึ้นมาแล้วยิงเลยครับโอ้โหลูกนี้ บดไปนิดหนึ่งครับ
โอ้โห จังหวะได้บอลลูกนี้ไม่ล้ำหน้าด้วยครับจังหวะของแอนดรูคีโอครับดูครับบอลจ่ายทะลุมาครับวิ่งมาตามลายครับไม่มีธงครับกระชากเข้าไปแล้วหลบจะหลบมาแบบแต่งครับหาจังหวะเข้าขวาครับ ดูครับ บิดมาขวาแล้วก็ยิงพยายามยิงเสาแรกแต่ว่าหักเกินไปครับสุดท้ายยิงออกหลังไปเองครับ
นี่นะครับโจตะเคียนครับที่ก็ลงไปหม่งได้ ดันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลุดขึ้นมาเคียวเอาหลุดขึ้นมาแล้วยิงมันโอ้โดนครับเอาจุดโทษเหมือนกันครับโอ้โห จังหวะที่คังเคียวกำลังง้างเท้ายิงพอดีครับแล้วไปโดนอัดด้านหลังครับ เอาคืนนะครับตอนนี้ทางราชบุรีมิตรผลครับ
โอ้โหนะครับวันนี้ผู้ตัดสินคุณทวีชัยสุภัทรวรรณนะครับโอ้โหให้สองจุดโทษนะครับในเกมวันนี้โอ้ก่อนหน้านี้นี่นาทีที่สามนี่ก็ให้จุดโทษกับชัยนาทครับแล้วนี่นาทีที่สิบเก้าให้จุดโทษกับราชบุรีครับดูจังหวะลูกนี้ไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับเพราะว่าแอนดรูนั้นไม่ได้อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะครับคนที่ยืนในตำแหน่งล้ำหน้าเป็นใหญ่นะครับแล้วจังหวะที่จะยิงนะครับดูครับแอนดรูวิ่งไปเอาบอลครับ จับบอลแล้วก็จะยิงนี่ก็โหโดนชนเลยครับคนที่ชนนี่ก็เป็นโจแตคึนนะครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟชาวเกาหลีใต้ครับโอ้โห โอ้โหจังหวะนี้ผู้ตัดสินนะครับทวีชัยสุภัทรวรรณนี่ก็ถือว่า ใจเด็ดเลยครับให้จุดโทษเลยครับ เอาครับลุ้นดูครับแฮร์เบอร์ตี้เฟรนเดสจะ ยิงผ่านมือชนินแซ่เอียดได้หรือเปล่า
มาดูนะครับ ถ้า ซัดผ่านกันเรียบร้อยครับโอ้โหยิงดีจริงครับโอ้โหแม่ชนินนี่พุ่งไปครับแต่ว่าไม่ทัน หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับก็สองประตูนะครับที่เกิดขึ้นในเกมนี้มาจากจุดโทษทั้งหมดเลยนะครับ
ครับก็เป็นแฮร์เบอร์ตี้เฟรนเดสนะครับที่ยิงจุดโทษครับให้ราชบุรีมิตรผลครับตามตีเสมอชัยนาทเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนาทีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้ผ่านมายี่สิบเอ็ดนาทีเราได้เห็นสองจุดโทษครับดูจังหวะยิงจุดโทษของครับโอ้โห ครับที่เฟรนเดสนี่ใจเด็ดมากครับยิงตรงกลางเลยนะครับ ชนิน ดูครับโอ้โหลอดขาชนินไปนิดเดียวครับชนินไปกระโดดนะครับโอ้โหตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งได้สำเร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ จอมยิงจุดโทษเหมือนกันนะครับแฮปปี้เฟอร์นันเดสลูกฟรีคิกลูกต่างๆเนี่ย
ไป ตัวจี๊ดนะครับตัวนี้แล้วย่องยิงโอ้โหแต่ว่ายิงมาเนี่ยแม่ยิงมาในบอลมันไซด์ออกข้างไปจิตปัญญา
โอ้โหบอลจาก ด้านซ้ายมาด้านขวาถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับของชัยนาทนะครับแต่จังหวะนี้ครับดูครับจิตปัญญาที่สุดครับโยกมานะครับโยกหลบใหญ่นินวงมานะครับแล้วจังหวะยิงด้วยเท้าซ้ายนี่บอลไปไซด์ก้อยก็ผ่านหน้าประตูออก
ทางชัยนาทฮอร์นบิลนะครับไปได้สวยมากคราวนี้แล้วจะไปได้ไหมต่อมาแตะเบิ้ลต่อมาอีกครั้งพลิกขึ้นมาตัวยิงตัวนี้ยิงดีมากโอ้โหลูกนี้ถือว่าทำได้สวยมากนะครับแต่ว่าจังหวะที่จบมานี่โอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับยิงข้ามคานครับ
โอ้โห เป็นคนเดิมอีกแล้วครับยอดรักนามเมืองรักครับแบ็กซ้ายจอมลุยของชัยนาทครับดูครับจังหวะทำชิ่งหนึ่งสองอเล็กเวสลีย์จ่ายให้กับรัชพลรัชพลไม่ยิงครับปล่อยให้นะยอดรักนามเมืองรักครับที่เติมขึ้นมานี่ใส่เต็มเต็มด้วยเท้าซ้ายครับยิงลูกนี้บอลไซด์ก้อยอีกแล้วครับไม่ตรงตะข่ายโอ้โห
ทางชัยนาทเองก็ไม่อยากจะเจ้าเลยครับคือใหญ่คณะมากกว่าแต่ดูครับเฟเดสเอเบตี้เฟเดสลากขึ้นมาแล้วเปิดมากลางแล้วยิงโอ้
ครับ โอ้โห
โหลูกนี้อะไรกันครับมาติโอคิโอน
โอ้โห
คิโอได้ยิงยิงลูกนี้น่าจะอย่างน้อยได้เป็นประตูได้เลยครับ
นะครับโอ้โหเสียฟุกนะครับผู้จัดการทีมนี่ ลุ้นเลยครับแต่ว่าต้องชมจังหวะไปของแฮปปี้เฟรเดครับดูจังหวะกระชากเข้ามาตรงกลางแล้วก็ เห็นทางด้านของเอนดรูคีโอนะครับเติมมาแล้วจ่ายให้คีโอยิงลูกนี้แปรไม่ได้ลุ้นเลยครับข้ามคานออกไปครับโอ้โหเพชรฆาต
เปิดโค้งมาลูกนี้เข้าทุบเข้าประตูตัวเองเลยครับโอ้ยเรียบร้อยครับออกไปทำออกไปตัดบอลพลาดแล้วทุบออกมาเนี่ยปรากฏว่าทุบพลาดครับบอลกระเด้งไปน่าจะไปโดนเสาครับไปเข้าทางอเล็กซ์ยิงเข้าไป
เอ้า โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
นี่พูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับคุณนพนันพูดจะรอดไหมครับสุดท้ายไม่รอดแล้ว <laughs> จังหวะโอ้โหเตะมุมนะครับของวันเฉลิมยิ่งยงนะครับแล้วก็อุกฤษวงมีมานี่ตัดบอลนะครับออกมาชกบอลไม่ดีนะครับมาชกบอลและบอลไปชนเสากระดอนมาเข้าทางอเล็กเวสลีย์ซ้ำเข้าไปครับแล้วนี่ครับมาชู เสื้ออีกแล้วครับคูจุโตะคูชิดะนี่ดังกว่าคนอื่นแล้วครับ
ครับ
พอยิงเข้านี่มาชูครับดูจังหวะเตะมุมของวันเฉลิมยิ่งยงครับแล้วออกมาต่อยอ๋อบอลไปโดนขาผู้เล่นนะครับของ ราชบุรีครับ ดูครับจังหวะออกมาตัดบอลไม่ดีครับต่อยมือเดียวแล้วบอล ไปโดนขา ทางราชบุรีแล้วก็มาเข้าทางอเล็กเวสลีย์ครับ แต่โล่งๆคนเดียวสบายครับสองประตูต่อศูนย์ครับอ้าวขออภัยครับสองประตูต่อหนึ่งครับชัยนาทฮอร์นบิลครับขึ้นนำราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี อีกครั้งนะครับ
คนนี้พลิกเข้าซ้ายแต่ว่าก็โดน ตัดสินใจยิงเลยครับ
โอ้โห
แต่ว่าอุกฤษต้องปัดทิ้งครับโอ้โห
โอ้โห เป็นคนนี้อีกแล้วครับสุรเชษฐ์งามทิพย์นะครับนี่บอลนี่จะอยู่กับเขาเกือบตลอดเหมือนกันเลยครับไปทุกที่บอลเข้า อืมดูอ๋อไม่ใช่ครับจังหวะนี้เป็นวันเฉลิม ยิ่งยงครับที่ยิงครับ ดูครับพยายามปั่นเลยนะครับลูกนี้แต่ว่าไม่กล้ารับครับอุกฤษวงมีมาครับโอ้ปัดข้ามคานไปก่อนเลยครับ
อ่าอเล็กซ์อเล็กซ์เปิดเอ้ามงได้หรือเปล่า เออลูกนี้สุรเชษฐ์ครับจังหวะที่มงนี่ไม่รู้ไปโดนทางอภิวัตรหรือเปล่านะครับแต่ว่ามงดี
โอ้โห จังหวะนี้ถือว่าเปิดได้ดีครับอเล็กเวสลีย์ดูจังหวะนี่มองหาเพื่อนแล้วนะครับแล้วก็เลี้ยงเข้าไปแล้วก็จังหวะเปิดที่เปิดได้ดีเลยบอลโค้งมาเข้าศีรษะสุเชษฐ์งามทิพย์ด้วยนะครับแต่ว่าเหมือนจะไม่เต็มนะครับ ว่าพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่นะครับสถิติเคยเจอกันมาห้าครั้งนี่ก็
มีโอกาสที่จะชนะนะครับในวันนี้ ดันขึ้นมา กึ่งยิงกึ่งผ่านเลยครับมาหน้าประตูนะครับแต่ว่าทางอุกฤษวงมีมานะครับล้มตัวคว้าบอลได้ก่อนนะครับ
ดูครับจะมีรัชเจริญสุขนี่เติมขึ้นมาสูงเลยนะครับแล้วลูกนี้ยิงมาเลยครับแต่ว่ายังติดอุกฤษวงพิมาครับ
หลักนี่รู้ว่าเหลี่ยมดีครับเลยปาก่อนเอ้าลูกนี้สวนเลยครับแล้วขึ้นมาสี่คนนะครับโอ้โห ลูกนี้จะได้ไหมหลุดแล้วครับตอนนี้ตอนนี้ขึ้นอยู่จังหวะที่ยิงจะยิงแม่นหรือเปล่าโอ้ยติดเท้าแล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งติดเท้านะครับโอ้โหลูกอย่างนี้เซฟสุดยอดมากนะครับทางอุกฤษวงมีมาใจลูกปัดบอลนี่มายังคาใจอยู่ครับ
โอ้โห ครับ อื
โอ้โห
ม แล้วดูจังหวะโต้กลับเร็วของชัยนาทฮอร์นบิลครับจ่ายมาลูกนี้ครับรัชพลแล้วก็ได้อยู่ที่จิตปัญญายิงแต่ว่ามันติดขาของอุกฤษแล้วได้อีกครั้งนึงของอเล็กเวสลีย์จะทำแฮตทริกสักหน่อยครับแต่ว่าติดขาอีกดูอีกครั้งครับจิตปัญญายิงติดขา แล้วนี่ครับอเล็กเวสลีย์ยิงติดขาของอุกฤษวงศ์มีมาอีกรอบสะใจเจ้าตัวเลยนะครับเซฟสองครั้งสองคราครับโอ้โห
ลูกเตะมุมนะครับของทาง ชัยนาทฮอร์นบิลเปิดมาลูกโด่งอย่างนี้เรียบร้อยนะครับโอ้โหเอาจนได้ครับโอ้โหวันนี้แฮตทริกครับวันนี้แฮตทริกจริงๆครับโอ้โหสามประตูต่อเอาเป็นเป็นไม่ใช่แฮตทริกครับ
โอ้โห
อ่าเป็น ตัวแต่เกลือนครับ
โจแต่เขื่อนครับกองหลังนะครับของชัยนาทฮอร์นบิลครับมาหม่งครับให้ทีมชัยนาทครับนำราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ห่างมาเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับและก็เช่นเดิมเลยครับ เอาเสื้อของคาซุโตะคุชิดะนี่มาโชว์นะครับ ดูครับจังหวะเตะมุมครับบอลไซด์มาแล้วก็เทคตัวขึ้นหม่งครับอยู่ด้านหลังนะครับดูขนาดดูคีโอที่อยู่ด้านหน้านี้ยังหม่งไม่ถึงครับดูได้อ้อมมาด้านหลังถอยมาหม่งโอ้โหข้าม มือของอุกฤษวงศ์มีมาครับหมอซิเซฟครับสุรเชษฐ์งามที่เปิดมาบอลโค้งมาเข้าศีรษะโจแต่เขื่อนเลยครับ สามประตูต่อหนึ่งครับนาทีหกสิบสี่ชัยนาทฮอร์นบิลครับนำราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครับโอ้โห ลุกขึ้นมาเฮเลยนะครับ ประธานสโมสรครับคุณอนุชานาคาไสครับ
โอ้นี่ปิดโอกาสไปเลยนะครับสำหรับโอกาสที่จะกลับมานะครับ
ครับ แล้วโอ้โหตัดมานี่เกือบไปเหมือนกันครับแต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับเอ็นดู
ให้ลูกได้เปรียบครับแล้วจะพลิกกลับมาไปได้ไหมเอเนเฟเรสให้สวยด้วยครับวันนี้แล้วหลุดขึ้นมายิงเข้ามาลูกนี้แต่ว่า ล้มตัวคว้าหมับเลยครับ ต้องชมเลยครับมีโอกาสซัดก่อนครับ
โอ้โหนี่ลงมาได้ยิงเลยครับอดิศักดิ์ศรีกำปังครับจังหวะนี้ยิงด้วยเท้าซ้ายครับบอลมาโต้กลับเร็วทำได้ดีครับต้องชมครับที่เฟร์นันเดสครับ โอ้จ่ายให้ลูกนี้ครับอดิกับอดิศักดิ์ศรีกำปังยิงแต่ว่ายังติดชนินครับแต่โวยครับบอกว่าทำไมไม่ส่งกลับมา มาเลยขาดความมั่นใจไปเลยครับลูกกลางอากาศเอาครับมาดูลูกฟรีคิกของราชบุรีครับ
อ่าครับเปิดขึ้นมาคราวนี้เอาเลยครับไล่ขึ้นมาเลยครับเป็นว่าไงครับผู้ตัดสินให้ว่าไม่ให้ครับโอ้โห โอ้โหไลแมนนะครับยกบอกว่าล้ำหน้าก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวดูภาพช้าดีกว่านะครับดูภาพช้าดีกว่าครับ
โอ้ นี่โหไม่พอใจครับโค้ชเจี๊ยบนะครับ โอ้โหวิ่งมาโวยเหมือนกันแล้วครับ สมชายไม้วิไลครับผู้ช่วยโค้ชของราชบุรีนักเตะราชบุรีครับ อภิวัฒน์ง่วนลำหินครับดูจังหวะเปิดนี่ครับโอ้โหชัดเจนครับลูกนี้ล้ำหน้าก่อนแล้ว ยืนในตำแหน่งล้ำหน้านะครับ วันเดอร์หลุยครับ ผู้ตัดสินไม่ให้เป็นประตูนะครับผู้ช่วยยกธงก่อนที่บอลจะได้โหม่งนะครับแล้วให้วัตตี้เฟอร์นันเดสนี่ไม่พอใจครับดูครับบอลจังหวะไปโดน ศีรษะของ วันเดอร์หลุยด้วยครับ นี่เนี่ยไม่พอใจครับวัตตี้เฟอร์นันเดส โอ้โหพลาดโอกาสได้ครับไปอย่างน่าเสียดายครับราชบุรีถ้าเกิดไล่มาสองประตูต่อสามยังเหลือเวลาประมาณอีกสิบนาทีนี่ได้ลุ้นเลยครับ
อ่านะครับบุกขึ้นมาทางนี้หลุดอ่าครับหลุดขึ้นมาคราวนี้เรียบร้อยเลยครับสี่ประตูต่อหนึ่งนี่ครับบุกยังไงไม่ได้ครับแล้วโดนสวนตูมหายเลยครับ
โอ้
อ่าโอ้โหนี่ครับ น่าจะเป็นสุรเชษฐ์นะฮะ
สุ ใช่ครับสุรเชษฐ์งามทิพย์เลยครับนี่ก็ทำประตูสม่ำเสมอกันครับนัดที่แล้วที่เล่นในบ้านเจอไทยฮอนด้านี่เขาทำประตู ปิดท้ายด้วยนะครับให้ทีมชนะไทยฮอนด้าไปสามประตูต่อหนึ่งวันนี้ครับมายิงประตูให้ทีมออกนำนะครับราชบุรีมิตรผล เอฟซีเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับนาทีที่แปดสิบเอ็ดครับสุรเชษฐ์งามทิพย์ครับนี่ขยันจริงๆโอ้โหนี่เติมมาได้ดีครับมาพอเหมาะบอลยาวครับจากชนินไซเอียะ ยาวแล้วก็หม่งมาครับหม่งตั้งมาจังหวะนี้ แต่ก็ หักมาถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับคนที่จ่ายมานี่น่าจะเป็นสมเจตสัตบุตรแหละครับ ดูครับบอลอ๋อบอลหม่งไม่ดีของ เทอรี่โจเอลนะครับ
ครับ
อืมแล้วสิบเจ็ดสุตบุตรที่ จ่ายให้กับสุรเชษฐ์นะครับเห็นเติมมาครับดูครับสิบเจ็ดหักมาครับ สุรเชษฐ์เติมมาพอดีครับแปด้วยเท้าซ้ายนิดนึงครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับชัยนาทนำราชบุรีครับ
โอ้ปิดแล้วนะครับตอนนี้คือจริงๆมันปิดตั้งแต่ประตูที่สามแล้ว
ครับ
ครับดังนั้นคือพอดีขอหนึ่งศูนย์จบพอนะครับ อ่าเอลิเฟสเปิดมาแต่ว่าก็ยังไม่ทอมครับโอ้แองเดิลหม่งได้ เก็บมาได้แล้วดีต่อมาครั้งหนึ่งรอจังหวะอยู่เปิดมาแล้วจะจบได้ไหมโรลิยิงเอ้าเข้าประตูครับโอ้โหคราวนี้เอามาได้ครับไล่มาเป็นสองประตูต่อสี่นะครับทางราชบุรีมิตรผล
โอ้
อืมลูกนี้เนี่ยบอลมันขลุกคลิกขลุกคลิกครับไหลข้ามมือไปแล้วเป็นเจกินนางาโตะนะครับที่เป็นคนที่ซัดประตูที่สองนะครับให้กับราชบุรีมิตรผลครับ
ดูครับจังหวะเปิดไปของอาร์มตี้เฟรนเดสครับบอลขลุกขลิกก็เคลียร์ไม่ขาดครับแนวรับของชัยนาทครับแล้วบอลโดนตัดไปได้บอลแล้วก็นี่ครับจ่ายมาสั้นๆ
โอ้โหลำเทียบเลย
วันเดอร์หลุยโอ้แต่ว่าไม่เลือกไม่จ่ายไปตรงนู้นครับจ่ายให้ครับโอ้โหทางด้านของอัศดินมังคุดเลยครับแล้วเปิดเข้าไปตรงกลางแล้วก็เป็นเกงกินะครับที่จิ้มบอลเข้าไปครับ นี่ครับแปะเข้าไปครับนี่ถ้าจังหวะแรกเขาจ่ายไปด้านซ้ายตรงนั้นต้องมีตัวยืนล้ำอยู่ สองสาม คนเลยครับของราชบุรีอ่ะครับไล่มาสองประตูต่อสี่ครับราชบุรีแต่ว่าอยู่มายิงในช่วงทดเวลานาทีแรกครับ
ประตู
เหลืออีกสองนาทีนะครับพอทดเวลาสามนาทีนะครับในครึ่งหลัง
จะว่าเป็นประตูปลอบใจคงไม่ได้นะ <laughs> ตอนนี้เอาครับยังไม่จบครับตอนนี้ลุกขึ้นมาแล้วไล่ขึ้นมานะครับเป็นสามประตูต่อสี่ครับ
เอาครับ
โอ้โหนี่เป็น
เวลานี้มายิงสองประตูรวดเลยครับอดิศักดิ์ศรีกำปังครับมายิงให้ราชบุรีไล่มานะครับสามประตูต่อสี่ครับดูจังหวะเล่นเร็วเลยครับแล้วก็จ่ายมาลูกนี้โอ้ไล่ไม่ทันครับแนวรับของ ชัยนาทนะครับแล้วมาหลบชนินเซเอียและแปเข้าไปสบายๆเลยครับอดิศักดิ์ศรีกำปังครับสามประตูต่อสี่ครับดูครับจังหวะได้ฟรีคิกและเล่นเร็วของ วันเดอร์หลุยแล้วครับแล้วจ่ายครับอดิศักดิ์ศรีกำปังแล้วแนวรับนี่ก็หายไปเลยครับโจแต่เคือน ให้ชนินออกมาออกมาโดนอดิศักดิ์หลอกแล้วก็แปเข้าไปครับสามประตูต่อสี่ครับ ทำไปเล่นครับ ทำไปเล่นครับ
อ่านี่นี่สมัครคือบางทีมันหงุดหงิดครับหงุดหงิดนะครับ
เนี่ยครับโอ้โหเตะอเล็กซ์อเล็กเวสลีย์ลอยเลยครับแล้วก็ในเวลาเดินไปจะครบสามนาทีเลยครับโอ้โหนี่ครับบอกว่าก่อนหน้านี้โดนทำฟาวล์ทำไมไม่ไม่ได้ครับ
โอ้ แล้วนี่
โดนเหลืองไปครับ
แล้วผู้ตัดสินนี่ จะทดให้เท่าไหร่
ครับเพราะว่าตอนนี้สามนาทีที่ทดครบแล้วครับ
อ่า
โอ้โหทำเป็นเล่นไปครับ ได้ลุ้นเลยครับราชบุรีนี่จะเป็นเกมที่เจอกันแล้วยิงเยอะที่สุดเลยในของคู่นี้เลย
โอ้ ครับ
มาสนุกช่วงท้ายเกมครับราชบุรี
เนี่ยนะครับคู่นี้เนี่ย เล่นกันมันมากอ่าครับต้องทิ้งยาไปหน้าประตูเหนือผู้ตัดสินปาดเวทหมดเวลานะครับที่ สนามเขาพลองนะครับชัยนาท เอฟ ซี นะครับ หรือชัยนาทฮอนบิลนะครับก็เอาชนะราชบุรีมิตรผลไปสี่ประตูต่อสามนะครับ
ครับโดยชัยนาทครับได้ประตูขึ้นนำก่อนจากจุดโทษครับนาทีที่สี่ของอเล็กซ์เวสลีย์ครับก่อนที่เฮเบอร์ตี้เฟรนเนสยิงตีเสมอให้กับราชบุรีนาทีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นจุดโทษเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นอเล็กซ์เวสลีย์ครับมายิงให้ทีมชัยนาทขึ้นนำครั้งนาทีสามสิบเจ็ดครับสองประตูต่อหนึ่งโจแดเคิร์นนะครับมาทำประตูครับจากลูกมงให้ราชบุรีนำสามประตูต่อหนึ่งแล้วก็เป็นสุเชษฐ์งามทิพย์ครับมายิงให้ชัยนาทนำสี่ประตูต่อหนึ่งนาทีที่แปดสิบเอ็ดครับก่อนที่นาทีเก้าสิบบวกหนึ่งครับเกงกินางาซาโตะครับไล่ให้ราชบุรีตามมาสองต่อสี่ครับแล้วก็เป็นอดิศักดิ์ศรีคำปังครับไล่มาเป็นสามประตูต่อสี่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่สองจบเกมชัยนาทฮอร์นบินครับเอาชนะราชบุรีไปได้สี่ประตูต่อสามผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จครับ
ครับก็เป็นทีมแรกนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของฟุตบอลช้างเอฟเอครับไปแล้วนะครับในตอนนี้ครับชัยนาทฮอร์นบิลนะครับมาดูนะครับเส้นทางของชัยนาทฮอร์นบิลครับในฟุตบอลถ้วยปีนี้เนี่ยชัยนาทนั้นจะประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนครับวันนี้เวลาหมดครับเราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ